หล่อๆมาดแมนแบบนี้ขอบอกอีกอย่างแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็พร้อมเจ็บ ขอเบอร์โทรแน่พอได้นัดอายมาแวะ แค่อยากมีคนดูแลพอได้มา take care ถ้าอายนั้นมีใจให้เลี้ยวมาแนม ถ้าอายหักน้องเบิดใจสิตอบแทนอายด้วยแต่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 ด้วยใจที่มั่นคง ด้วยใจที่มั่นคงแต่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